ได้เงินรายอาทิตย์ 500 บาท จะเก็บเงินยังไงดีคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ WaanJingJing มีจริงสองจริงนะคะ มีน้องนะคะถามพี่หวานมาว่าตอนนี้กำลังจะไปอยู่หอแล้วก็ได้เงินรายอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละ 500 บาท เก็บเงินยังไงดีนะคะ ก็มาทำคลิปนี้ให้กันแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นกดไลค์แล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ พี่หวานขอแบ่งเป็น 2 กรณีนะคะคือรวมวันเสาร์อาทิตย์ และไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้ารวมวันเสาร์อาทิตย์ก็คือ 500 บาทเนี่ยใช้ไปเลย 7 วันนะคะ ซึ่งพี่หวานเนี่ยแนะนำว่าให้เก็บไปก่อนเลยนะคะ 70 บาทค่ะ ถ้า 500 บาทเก็บ 70 บาทนะคะ น้องๆจะเหลือเงินนะคะ ทั้งหมด 430 บาทค่ะ 430 บาทน้องๆ เอาไปหาร 7 ดูนะคะ ว่าจะต้องใช้วันละกี่บาท ก็จะตกประมาณ 61 บาทประมาณนี้นะคะ แต่พี่หวานขอเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ ก็คือ 60 บาทนะคะ น้องๆ เอา 70 บาทไปเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้วันหนึ่งเนี่ยแค่ 60 บาทเท่านั้นนะคะพี่หวานก็แนะนำว่าน้องๆ ควรแบ่งเงินเอาไว้เลยนะคะ เอา 70 บาทไปเก็บเลยนะคะ เมื่อได้เงินมา แล้วก็ที่เหลือเนี่ยให้น้องๆ มาแบ่งไว้ทีละ 60 60 60 60 60 ให้ได้ 7 กองนะคะ และเวลาใช้เนี่ยก็หยิบไปทีละกองนะคะ ใช้หยิบทีละกองทีละกองทีละกอง ถ้าวันไหนเหลือก็เอาไป เก็บเพิ่มนะคะ ก็จะได้มีเงินมากยิ่งขึ้นแต่อย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งน้องๆจะมีเงินเก็บละ 70 บาทค่ะ ถ้าเกิด 1 เดือนเนี่ยน้องๆจะมีเงินเก็บทั้งหมด 280 บาทเป็นขั้นต่ำเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่2ก็คือไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าน้องๆได้เงินมา 500 บาท น้องๆเก็บไปเลย 150 บาทค่ะ ถ้า 150 บาท น้องๆจะเหลือเงินทั้งหมด 350 บาทค่ะ ให้น้องๆนะคะ แบ่งเงิน 350 บาทนะคะ เป็น 5 กองนะคะ จะได้วันหนึ่งเนี่ย 70 บาทค่ะ น้องๆก็แบ่งเป็น 70 บาทไว้ 5 กองใช่ไหมคะ แล้วก็หยิบไปใช้วันละ 70 บาท 70 บาท 70 บาทแบบนี้นะคะ น้องๆก็จะมีเงินเก็บให้อุ่นใจและอาทิตย์ละ 150 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเกิดน้องๆเก็บเงิน 150 บาทนะคะ ต่ออาทิตย์นะ 1 เดือนน้องๆจะมีเงินมากถึง 600 บาทเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ยังไงนะคะ ใครที่ได้เงินจำนวนเท่านี้อยู่นะคะ แล้วมีวิธีการเก็บเงินยังไง มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนค่ะ วันนี้พี่หวานก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย